จากคลิปที่นักเรียนได้ ดู มันเป็นคลิปที่เกี่ยวกับอะไร
ยนต์
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์เขาส่งหุ่นยนต์ไปไหน
อวกาศ
โดน
ไปไหนไปไหน
อวกาศเปล่าครู
ไปอวกาศไปที่ไหนไปไกลกว่าอวกาศอีกนะ
ดาวอังคาร
ได้ส่งหุ่นยนต์ตัวนี้ชื่อว่าวานคีรีไปดาวอังคาร หุ่นยนต์ดาวหุ่นยนต์วานคีรีเนี่ย กำลังเห็นนักเรียนจะเห็นว่ากำลังถูกทดสอบ ความเป็นมนุษย์อยู่คือมีความใกล้เคียง กับการเป็นมนุษย์โดยที่เขา ใช้ เรียกว่าใช้ วงจรอิเล็กทรอนิกส์อยู่ในนั้นเนี่ย ประมาณสองร้อยกว่าจุดด้วยกัน ทีนี้วงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันจะมีชิ้นส่วนของอิเล็กทรอนิกส์ที่มันจะไปช่วยวงจรไฟฟ้าที่เราเรียนไปแล้วเนี่ย ในการทำให้หุ่นยนต์ตัวนี้ที่มันมีมันทำให้มันมีความฉลาดมาก ทำหน้าที่เหมือนกับคน เพื่อที่จะไปศึกษาความเป็นอยู่เหมือนกับคนไปอยู่บนอันดาวอังคารว่าอยู่ได้ไหม ทีนี้ วันนี้เราจะพูดถึงว่าแล้วชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ใส่เข้าไปในวงจรไฟฟ้านั้นเนี่ย มีอะไรบ้างและทำหน้าที่อะไรนะคะ Mission to the Mars นี่คือชิ้นส่วนของอิเล็กทรอนิกส์ นะนักเรียนจากภาพเนี่ยนักเรียนลองมองดูสิคะว่านักเรียนรู้จัก ตัวไหนบ้างว่ามันชื่ออะไร ลองสิคะถ้ารู้จักก็ตอบ
ตัวต้านทาน
อ้าวตัวต้านทานคือตัวนี้มีอีกไหม
ไดโอดมีไหม
ไดโอดไดโอดอ่าโอเคไดโอดแต่ตรงนี้ไดโอดเห็นไม่ชัดเลยอ่ะ มีอะไรอีกไหม เนี่ย ตัวนี้อะไรรู้ไหม อ่าเขาเรียกว่าตัวเก็บประจุ
ระบุฝาของตัวเก็บประจุเหรอคะ
ใช่แล้วตัวเก็บประจุเอาละ ก่อนที่เราจะไปเรียนต่อเดี๋ยวครูจะให้เธอทบทวนความรู้ก่อนเรียนเปิดหนังสือหน้าสิบเจ็ด ลองทำข้อหนึ่ง ทั้งสองข้อเลยค่ะ ดู หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ มีหลอดสามหลอด ที่มีลักษณะเหมือนกัน หลอด A กับ B นั้นต่อแบบขนานกันนะแล้วก็มาต่ออนุกรมกับหลอด C โจทย์บอกว่าหลอด B เนี่ยขาดไป แล้วเราก็วัด ความต่างศักย์ค่อมหลอด A แล้วก็หลอด C ปรากฏว่าค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าที่วัดได้แตกต่างกันอันนี้ถูกหรือผิด นุสลา ตอบ
ถูกค่ะหนูว่าถูก
ข้อนี้ผิดนะคะ เพราะว่า เนื่องจากหลอดทั้งสามหลอดเนี่ยมันเหมือนกันหมายถึงว่าความต่างศักย์ที่ ค่อมหลอดมันก็ต้องเท่ากันด้วย แต่โจทย์บอกว่า ความต่างศักย์ของหลอด A กับหลอด C มันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยผิด หนึ่งจุดสอง ค่ะ จากวงจรไฟฟ้าข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ถ้าเกิดหลอด C ขาด วัดกระแสไฟฟ้าที่หลอด A และหลอด B ค่าไฟฟ้าที่วัดได้มีค่าเป็นศูนย์ ถูกหรือผิด พิมพันธ์ พิมพันธ์ตอบหนึ่ง
ถูกค่ะ ถูกค่ะ ถูก
อ่าโอเค หนึ่งจุดสองเนี่ยถูกค่ะ เพราะว่า หลอด C ขาดปุ๊บ มันต่อเป็นแบบอนุกรมเข้ากับ A และ B เพราะนั้นถ้ามันขาดกระแสก็จะ ไม่ไหลผ่าน A และ B นะคะ ตัวต้านทาน ตัวต้านทานเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ ทำหน้าที่ลดปริมาณกระแสไฟฟ้า ทีนี้ลดยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูในการทดลองกัน ชนิดของตัวต้านทานแบ่งเป็นสองประเภท คือตัวต้านทาน ชนิดที่มีค่าคงที่ นะคะ กับอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเราไปเรียน เราเรียนแบบค่าคงที่ก่อน ส่วนใหญ่จะมีลักษณะเป็นทรงกระบอก นี่คือหน้าตาของตัวต้านทาน บริเวณปลายนะคะ ทั้งสองข้างจะมีขา ที่ทำด้วยโลหะ ซึ่งเป็นโลหะผสมระหว่างดีบุกกับทองแดง นะคะ แล้วเวลาเราใช้เราก็จะต่อสายไฟเข้ากับ ขาสองขาเนี่ยในวงจร นี่คือสัญลักษณ์ ในวงจรไฟฟ้า นะคะของตัวต้านทาน ทีนี้ถ้าเราต้องการอยากจะทราบว่าค่าความต้านทานของตัวต้านทานนั้นเนี่ยมีค่าเท่าไหร่เราสามารถใช้โอห์มมิเตอร์วัดได้ หรือ มัลติมิเตอร์ มัลติมิเตอร์เนี่ยวัดได้ทั้งกระแสไฟฟ้า ความต้านทานแล้วก็ความต่างศักย์ไฟฟ้า เอาละค่ะแต่ถ้าเกิดเราไม่มีเครื่องมือเหล่านี้เราสามารถอ่านค่าได้จากแถบสีที่ปรากฏนะคะบนตัวต้านทาน ดูรูปทางขวามือข้างล่าง นี่เป็นแถบสีมีทั้งหมดสี่แถบด้วยกัน สี่แถบเนี่ยมันบ่งบอกอะไรบ้าง แถบที่หนึ่งบอกให้ทราบเลขที่มันเป็นหลักสิบ บอกแถบที่สองบอกตัวเลขที่เป็นหลักหน่วย ต่อไปแถบที่สามบอกตัวเลขที่เป็นตัว คูณสิบยกกำลังอะไร ส่วนแถบที่สี่บอกค่าความคลาดเคลื่อนว่าเป็นบวกลบกี่เปอร์เซ็นต์ของ ที่มันมีอยู่ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะดูตัวอย่างเนี่ยมันจะมีค่าแถบสีของตัวต้านทานบอกมา ในที่นี้บอกตัวเลขเทียบ ว่า สีน้ำตาลคือเลขอะไร แล้วก็ตัวคูณเป็นเท่าไหร่เช่น สีน้ำตาลแทนเลขหนึ่งตัวคูณก็เป็นสิบยกกำลังหนึ่ง ก็เท่ากับสิบ แดง สองก็คูณสิบยกกำลังสองทีนี้รายละเอียดในตารางนักเรียนเปิดในหนังสือนะคะ ในหนังสือในตารางหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนังสือนะคะ มี ค่าความต้านทานของตัวต้านทาน แถบสีดังต่อไปนี้ แถบสี ที่หนึ่งก็คือสีแดง แถบที่สีที่สองคือสีเหลือง แถบสีที่สามคือสีดำแล้วก็ไม่มีสี จัดว่าเป็นแถบสีที่สี่แต่มันไม่มีสี ทีนี้สีแดงนั้นแทนค่าตัวเลขอะไรเราก็ไปดูในตารางค่ะแถบที่หนึ่งสีแดงนั้นแทนเลขสอง หนูดูตารางประกอบไปเราจะได้ใช้เป็น สีเหลือง ก็เป็น ตัวเลขตัวเลขสี่สีดำ เป็นเลขศูนย์ก็จะเป็นสิบยกกำลังศูนย์ ส่วนไม่มีสีเนี่ย ในตารางในหนังสือไม่มีนะคะแต่ว่ามันแทนด้วยบวกลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เวลาเรานำมาคิดเราก็เอาสองเข้ามากับสี่เนี่ยมาประกบกันเป็นยี่สิบสี่เลย แล้วก็คูณสิบยกกำลังศูนย์มันก็จะได้เท่ากับหนึ่งเพราะนั้น คำตอบก็จะเป็นยี่สิบสี่บวกลบห้าโอห์มแต่บางทีค่ะ เขาจะให้เธอคิดแปลงบวกลบห้าโอห์มเนี่ยว่ามันเป็นเท่าไหร่ด้วย นะคะ ทีนี้เราทำยังไง เราต้อง นำยี่สิบสี่ คูณสิบกำลัง ศูนย์บวกลบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอามาทำต่อให้เสร็จสิ้น ทำยังไงยี่สิบสี่คูณสิบยกกำลังศูนย์คือคูณหนึ่งแล้วก็บวกลบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำต่อไปนะคะบรรทัดต่อไปก็จะได้ยี่สิบสี่บวกลบ ยี่สิบส่วนร้อย แล้วก็คูณยี่สิบสี่ ทีนี้บวกลบเราจะต้องแยกเป็นสองกรณีคือกรณีแรกเป็นยี่สิบสี่ บวก ยี่สิบส่วนร้อย คูณยี่สิบสี่ กรณีที่สองคือ ยี่สิบสี่ลบยี่สิบส่วนร้อย คูณยี่สิบสี่ แบบนี้แล้วเราหาค่าออกมาเป็นเท่าไหร่นักเรียนกดเครื่องเลยค่ะ เดี๋ยวครูจะถามนะ
ยี่สิบแปดจุดแปด
ใช่ ยี่สิบแปดจุดแปดครับ
ยี่สิบแปดจุดแปดอ่าต่อไปค่าลบ ค่าลบให้ สิริญญา บอกมาค่ะ
สิบเก้าจุดสองค่ะ
เออสิบเก้าจุดสองนักเรียนดูค่านะ ตอบเวลานำมาตอบนักเรียนตอบอย่างนี้ค่ะตัวต้านทานตัวนี้ มีค่าความต้านทาน ในช่วง เอาตัวค่าลบมาตอบก็คือช่วง สิบเก้าจุดสอง ถึง ยี่สิบแปดจุดแปด โอห์มเนี่ยคือคำตอบ ทีนี้เราลองมาฝึกทำ ทีนี้เวลาฝึกอ่ะขออย่าให้ใช้เครื่องคิดเลขได้ไหมเดี๋ยวครูจะบอกตัวเลขน้อยๆแล้วกันลอง คำนวณเองดู เพราะว่าถ้าเกิดข้อสอบออกนะ ไม่มีเครื่องคิดเลข มีใครจะจดบันทึกไหมคะ ดูตัวอย่างโจทย์ ครูมีโจทย์ให้อยู่หนึ่งข้อตัวต้านทานตัวหนึ่ง แล้วก็แถบสี แถบที่หนึ่ง เป็นสีส้ม แถบที่สอง เป็นสีแดง แถบที่สาม เป็นสี น้ำตาล จงหา ค่าความต้านทาน ทำเลยค่ะ ชัยทรัพย์ เธอเริ่มด้วยสีส้มก่อนแถบที่หนึ่งตัวเลขอะไรคะ
สามครับ
สามโอเค ต่อไป แถบที่สองสี ส้ม ไอ้สีแดง อภิสรา แทนสิแทนเลขอะไรคะ
สองค่ะ
โอเค ต่อไป คูณสิบยกกำลังก็คือแถบสีน้ำตาล แถบสีน้ำตาลวนัทธิตาไม่อยู่ รัตวัน
วันอาทิตย์ตาอยู่ครู
อ่า เข้าได้แล้วไง
ถ้าครูหนูก็เข้าได้ตั้งนานแล้ว
อ้าวครูเช็คชื่อไม่มีเธอ เอาใหม่เอาวนัทธิตาตอบสิสิบยกกำลังอะไรคะ
สีน้ำตาลใช่ไหมครู
ใช่
สิบยกกำลังหนึ่งค่ะ
โอเค บวกลบ อ้าว คาดเคลื่อนกี่เปอร์เซ็นต์ สีทอง กัญญวี
ห้าค่ะ
ห้าเอา เราก็แปลง ห้าเนาะ เราก็แปลงค่า เป็นสามสิบสองคูณ สิบบวกลบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าเดี๋ยว บรรทัดต่อไป ก็ได้เป็นสามร้อยยี่สิบอันนี้ครูทำให้บวกลบห้าเปอร์เซ็นต์แต่มาตรงนี้เราเป็นห่วง ก็แยกเป็นสองกรณีคือสามร้อยยี่สิบบวก ห้า ส่วนร้อยคูณสามร้อยยี่สิบ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือสามร้อยยี่สิบลบ ห้าส่วนร้อย คูณสามร้อยยี่สิบ อ้าวหาตัวเลขออกมา ปณิตาตอบสิลูก ค่าบวกเป็นเท่าไหร่คิดเลข
ใครนะครู
ปณิตา
แป๊บนะคะ ค่าบวก
อืม ค่าบวกอะค่ะ
สามร้อยยี่สิบแปดจุดสองหรือเปล่าสามร้อยสามสิบหกค่ะ
อ่าสามร้อยสามสิบหกได้ โอม ต่อไป วันนี้ผู้โชคดี ชยานันท์ค่าลบสิลูก
สามร้อยสี่ค่ะ
สามร้อยสี่โอห์ม เวลาตอบเพราะฉะนั้นมีค่าความต้านทานสามร้อยสี่ถึงสามร้อยสามสิบหกโอห์มนี่ค่ะ ง่ายไหม?